สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวจอนนี่จ้ะพี่น้อง กับบ่าวเจคือเก่า มื้อนี้บรรยากาศฝนก็คือสิตกพี่น้อง พากันอั่นมาหาหักหน่อไม้หลังบ้านไปแกงจ้ะพี่น้อง บังเอิญว่าอั่นสิไปตลาดก็เลยมาเบิ่งหน่อไม้อยู่นี่ว่ามีบ่พี่น้อง ก็เลยสิเอาไปแกงกินแลงเด้อมื้อนี้ หน่อไม้ก็ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อกำลังป่งงามเลยจ้ะ กำลังป่งอ่อนๆ เด้บักหลายหน่อพี่น้อง
ได้สามหน่ออยู่หั่นน่ะ ติดกันสามหน่อ
หน่อไม้ของเราก็กำลังป่งแบบงามๆเลย มื้อนี้ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเอาหน่อไม้หั้นนะพี่น้อง
มุน
ใส่เสื้อขาวมาเลยจ้า นี่เห็นบ่พี่น้อง หน่องามๆหน่อไม้
ปาดแก่โพดพอดีเออหั่นพอดี
เราก็สิเอาหน่อไม้จนกว่าเราสิเอาพอแกงพู้นล่ะพี่น้อง
นี่นะ บ่ ฝนตกเลย
แล้วบัดนี้จอนนี่ก็สิมาทำการปอกพี่น้องเอ้ย ปอกพู้นน่ะ
เบิ่งบ่าวจอนนี่ปอกหน่อเอาป้าออกเบิดเป็นครึ่งเลยเฮ้ย
ออกหมดแล้วกะ ออกไปครึ่งหนึ่งแล้วหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ใจหายซะเพ้อ ใจหายสโลมัน
ยุงก็หลายหลายนั่งปอกไปเกลือยุงไปนำจ้ะ อันนี้คือบรรยากาศแลงๆพี่น้อง เดี๋ยวจอนนี่ปอกหน่อไม้แล้วสิพาพี่น้องไปตลาด ไปเบิ่งตลาดอั่นปากชันนะพี่น้องว่าว่าใหญ่ส่ำใดพี่น้อง กว้างเติบอยู่
พออีกบ่เฮ้ย
อืมจะออกได้หลายเติบ
หน่อไม้ของเราก็เอาประมาณสี่ห้าหน่อก็พอแกงแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปซอกไก่สิบ่บัดนี้
หน่อไม้กำลังออกหลายๆ
หลุนยิงไป
เพราะฝนตกตลอดหน่อไม้แฮ่งป่งดีนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้บ่ร้อนเลย
ไปเอาฟันต้น นั่น
หน่อไม้ของเราก็ประมาณสี่ห้าหน่อนี่ล่ะจ้าพี่น้อง จอนนี่ก็สิฟ้าวปอกฟ้าวอั่นแกงฟ้าวหยังนะ เพราะนี่ก็เริ่มใกล้สิค่ำ เมื่อกี้ก็พลาดบึบลงนี่ล่ะพี่น้อง เกือบหัวแตก อันนี้ก็คือตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดก็สิกว้างเติบอยู่ สิมาซื้ออั่นยานางซื้อเครื่องสิแกงหน่อจ้ะ ซื้อยานางเขาแล้วแล้วย่างไปเบิ่งหาผักขะแงะก่อนพี่น้อง หา หาเบิดมื้อก็บ่เห็นผักขะแงะก็เบิดพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือโซนขายผักเนาะ จะมีเป็นโซนนี้ก็โซนขายเนื้อหมูจ้า แต่ซี้นเบิดแล้วพี่น้องว่าสิเฮ็ดครัวก็เลยได้ตีนไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ ได้ตีนหมูนั่นเอง แกงใส่ตีนหมูแฮ่งแซ่บแฮ่งนัวจ้า แม่ค้าเพิ่นก็ทำการฟักให้เรียบที่เรียบร้อย และแล้วก็อันนี้ก็คือมาซื้อปลานะพี่น้องเนาะ ซื้อปลาตองไปเฮ็ดลาบ นี่ แล้วก็เครื่องเฮ็ดลาบเรามีปลาตอง มีผัก มีหยัง ตรงนี้ก็สิมาแวะซื้อข้าวจี่จ้ะพี่น้อง สองก้อนห้าพัน อันนี้ก็โซนขายของกินแบบข้าวนงขนมเนาะนี่ ก็คือเรียบร้อยได้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือโซนขายเครื่องอั่นใช้ย่อยเนาะ ก็มีเป็นโซนเป็นโซนไปจ้ะ แล้วก็มาแวะซื้อตำไปกินจ้ะพี่น้อง มีหลายตำ มีตำตีนไก่ ตำลอน ตำลูกชิ้น มีขาว ตำไวๆ หลายอย่างเลย ไปทีนี้ก็มากินตำแล้วก่อน กินตำเสร็จแล้วก็ไปอั่นล้างผักเนาะ
สองก๊อกอยู่ไหนคุณ
ล้างผักล้างหยังให้มันเรียบร้อย นี่ก็ทำการล้างหน่อไม้ จักหน่อไม้เฮ็ดไวไวเลยจ้ะพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน แต่คนเฮ็ดบ่เป็นตาสิกินพี่น้อง
นี่มันอื้อหลายอีก
นี่แล้วก็อันนี้ก็ อันน้ำต้มคนลาบปลาเนาะ
หวาน
สิก็มาล้างผัก
เจ็ดมันหวานพอดีเลยคอยสุดด้า
ผักก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง มักอึแหม ทำการล้างให้สะอาดเด้อพี่น้อง ได้ทำจัดแจงไว้เรียบร้อย อันนี้ก็มา อันตัด มันยาวโพดก็ตัดออกจ้ะ ยาวโพดก็กินยากพี่น้องเนาะ ต้องได้กินร้อนร้อน กินลำบากมันยาวน่ะ มื้อสิมาแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บนัวนัวสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้อง ฝนก็ตกปรอยปรอยจ้ะ บรรยากาศก็แบบอึมครึมจักจักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบุญช่วงเรือว่าสิไปเบิ่งเพิ่นแข่งเรือก็บ่ได้ไปซ้ำพี่น้องจ๋า ฝนตกห่ำหัวว่าซั้นเดะ นี่ ผักเราก็จัดแจงให้มันสวยงามค่ะ มีเห็ดหูหนู มีมะเขือ มีอัน
เพื่อหมดเรื่องนะ
เห็ดอันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังบุบ่รู้
อะไร
ซอยอีก
ชื่อ
ซอยเฮ็ดหยัง
แล้วมีหมากบวบเนาะ
เยอะบ่วะ
มีผักขะแยง อยาก อั่น แกงผักขะแงะ แต่ว่าหาผักขะแงะบ่เห็นพี่น้องก็เลย
ปัดมือตัวเองกันไหม
แกงผักขะแยงเอา
บริโง่เด้อจิมพลาดคนนั้น จะเห็นมีคลิปกันแน่ มาที่นี่ต้องดัง
บักอึก็ใส่แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง บักอึสุกนะ
เห็นปะ
เพราะว่ามันหวาน นี่เป็นคน
อันนี้คืออะไร
มักหวานอยู่แล้วเนาะ
บักเออบักทอง สิบสามนั่นแหละ เอามาป้าเอ็นขายหมด
แล้วก็มาคนลาบปลาจ้า เมื่อคนคนก็เป็นดำคือเลือคลาอยู่พี่น้อง บ่เป็นตาแซ่บ <laughs> แซวแซวก็หยอกกันไปจ้ะพี่น้อง
คน
แล้วก็มาคนคน อันนี้ก็คือใส่หัวข่าอ่อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อัน
ไอ้ขายอะไรครับพี่ดา
หมากแคนนำพี่น้อง แล้วก็มีหมากเผ็ด น้ำต้มเราก็บ่ต้องปรุงอะไรมากมาย ว่าต้มปลาแดกสุอันแซ่บแล้วหั้นนะพี่น้อง
นี่ไอ้นี่นะบางคน
เติมแต่แป้งนัวหน่อยหนึ่งมันหยังแล้วก็เรียบร้อยเลยจ้า หยิบเกลือใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็คนคนเรื่อยเรื่อย คนจนลอยแคนพู้นล่ะพี่น้อง
พอที่บ่เคย
ลาบปลาตองแฮ่งคนแฮ่งขึ้นเนาะ
คนคน
คนจนกว่าสิแคนแล้วก็ตักน้ำใส่ คนจนกว่าสิแคนแล้วก็ตักน้ำใส่จ้ะ
เอาผักใส่
อันนี้สูตรเพิ่นก็สิใส่มะเขือนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ใส่
เพราะว่าสิ อั่น หมกมะเขือใส่เนาะ แล้วก็ใส่ผักหอม ข้าวคั่วพี่น้องจ๋า ข้าวคั่วตัวนี้ใส่ลงไปแล้วเด้อ
เอ็นเลย
แล้วก็คนคนนี่ก็คือเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็
จอกมีแบบนี้วะ
เอาจอกมันนะคนนั้น
ซีมเลียซากเบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็ลิ้นเลียแลบแลบโลดเนาะ
พอแล้วบ่
นะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า
แซ่บคักเด้อ
ลาบปลาของเราเนาะ
เอาที่
เป็นตาแซ่บแซ่บหันหันดี
โฮม
คำโพ
จ้ะพี่น้อง
เบียร์ไหม
เอ้ยบ่กินดิบ
อันนี้ก็ตั้นอยู่เป็นตาแซ่บให้
เบียร์สร้างนะ อ่าเหนียวดีขนาดแดกกับใส่น้ำอีก
เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยจ้าก็สิมาทำการ
มันมันบ่กินดอก
แกงหน่อไม้ต่อ เราก็สิมาตำข้าวเบื่อเด้อ
จะเอาเพชรสัก
เออผักแห้งมันก็โคกไปหน่อย
ใส่เข้าไปหลายโลดจ้ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ จุดนี้แกงหน่อไม้ จุดนี้มักใส่น้ำข้าวเบื่อหลายหลาย แล้วก็ตำบักเผ็ดลงไป บักเผ็ดเข้าไป โอ้ยพี่น้องเอ๋ย รับรองเผ็ดซี้ดถึงใจแน่นอน บักเผ็ดของเรา
เผ็ดบ่เฮ้ยเผ็ดบ่เฮ้ย
ใส่ลงไปหลายหลายเลย ตำจนกว่าสิละเอียดนะพี่น้องเนาะ ตำลงไปเรื่อยๆจ้ะ
อยู่เฮือนว่าไอ้แวนจะไปหา
แล้วก็ตำพี่น้อง อันบักเผ็ดก็สิมีทั้งเผ็ดดิบแล้วก็เผ็ดจี้ จี้อันเหลือเราใส่ลาบ เหลือเราใส่ลาบปลาของเรานั่นเอง นี่น้ำต้มลูกหมูของเราพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำยานางใส่ข้าวเบื่อเรานี่ นี่ แล้วก็น้ำยานางมาใส่หม้อเลยนะพี่น้องเนาะ น้ำยานางบ่ค่อยข้นปานใดจ้ะ แล้วก็มาใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่เห็ดหูหนู ใส่ผักลงไปพี่น้อง
เอาจองมาสักคนนะ
ใส่อันมะอึใส่หยังให้มันสุกๆก่อนแล้วค่อยใส่หมากบงหมากบวบทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ เหนียวสุกไวเนาะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบใส่รสดีหน่อยหนึ่ง ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่ง ใส่ปลาแดก แล้วก็โอเคจ้ะพี่น้อง นี่ใส่แป้งนัวใส่รสดี แล้วก็ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราใส่ปลาแดกลงไปรอบนึงแล้วเนาะ
โอ้เดือดแฮง
แล้วก็ใส่อันหมากบวบลงไปจ้ะ ใส่เห็ดลงไป นี่ถ้าให้สุกก็ใส่ผักกะแยงลงไปก็คือเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่ใส่ข้าวเบื่อ ถ้าแต่ข้าวเบื่อสุกแล้วก็ใส่ผักกะแยงแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พร้อมรับประทานในค่ำคืนนี้ อันนี้ก็คือสุกแล้วพี่น้องเห็นบ่ รอแต่ใส่ผักกะแยง ตีนหมูตีนหมาหรืออะไร เน้นๆเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บให้จ้า นี่
จวบจวบ
อันนี้ก็ใส่ผักกะแยงลงไปแล้วก็ปรุงจ้า
ว่าใส่ผักขะแยงคือคักเลย
คนๆให้เข้ากันแล้วก็ปรุงแล้วก็ตักไปกินเด้อพี่น้องเด้อ
แกงหน่อไม้
ใส่ผักขะแยง
หอมผักขะแยง
นี่พี่น้อง
แล้วก็จังคน
อันนี้ก็คั่วลาบเนาะ พวกเราก็สิมีทั้งลาบดิบลาบสุกเนาะ ผู้ใดบ่กินดิบก็กินสุกคั่วไปนำจ้ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้องจ้า มามามามีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
แม่ตัว
ใส่นี่ก็กล่าวคำว่า
มาก
สบายดีสวัสดีครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า